สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนาของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ครับผม ผลของลาวพัฒนาวันนี้ผลที่ออกนะครับผม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม สามตัวบนออก แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม สองตัวล่างออก หนึ่ง แปด นะครับผม มาดูครับ นะครับ สูตรนะครับผมที่เลขราชวางให้นะครับผมนะครับ สูตรนี้นะครับผม ก็เข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เข้าไปที่ หนึ่งแปด ล่าง แล้วก็เข้า ศูนย์หนึ่ง บนนะครับผม นะครับ เมื่อวินแล้วคู่เจาะเข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับผม หนึ่งแปด และ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวเด่นชนไปที่นะครับผม ชนไปที่นะครับผม นะครับ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับผม นะครับ ก็นะครับมาที่ศูนย์นะครับ ตัวที่เลขราชเน้นให้ศูนย์นะครับผม นะครับ เด่นบนล่างสูตรสองนะครับ เลขราชวางไว้ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ก็มา มาทั้งศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งนะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผม ตรงนี้มานะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ หนึ่งนะครับ บนนะครับผม ล่างนะครับ ศูนย์บนนะครับผม นะครับผม ตรงนี้ก็บนนะครับ ตรงนี้ก็บนนะครับผม นี่ครับ เลขนาคราชนะครับผมเน้นไปที่ศูนย์เม็ดเดียวนะครับผมนะครับ จับให้ก็มีทั้งหมดอยู่นะครับผมสามคู่นะครับผม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผมนะครับ นะครับก็เข้าไปที่ศูนย์ หนึ่งนะครับผม ก็ดีใจด้วยครับผมกับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ นะครับก็สามงวดซ้อนแล้วนะครับผมนะครับ นะครับ นะครับผม งวดที่แล้วก็เข้าไป นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม สองแปดเก้าเจ็ดนะครับผม งวดวันที่นะครับผมวันที่นู้นก็เข้าไปที่สองสี่นะครับก็สามงวดซ้อนแล้วนะครับ นะครับผม ตั้งแต่เลขราชมาทำให้เหลือแค่สูตรเดียวนะครับโดยไม่ต้องจับชนเยอะ นะครับก็ดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผมนะครับ เอาละครับผม นะครับวันนี้ก็สรุปแล้วก็คือเข้าหนึ่งแปดล่างแล้วก็เข้าศูนย์หนึ่งบนนะครับ เข้าตัวรูดศูนย์นะครับผมนะครับ เข้าหมดเลยครับผมนะครับ มาดูครับผมวันที่ต่อไปวันที่เจ็ดนะครับผมวันที่เจ็ดนะครับ นะครับผม วันที่เจ็ดนะครับ เลข นาคราช นะครับผม ลาวพัฒนานะครับผม นะครับผม เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เลขแรกก็ใช้สูตรเดิมนะครับผมนะครับเป็นสูตรหนึ่งนะครับ นะครับ สูตรหนึ่ง นะครับยังคงเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ใช้ไปก่อนนะครับผม ครับแม่สูตรก็คือนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผม นะครับ เมื่อวินกันแล้วจะได้ทั้งหมดสิบห้าคู่เจาะนะครับ เอฟ ซี นะครับ เลขแรกจะวินไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำเช่นเคยนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ ห้า สี่ หก ห้า หก ครับ เลขล่างจะค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับผม นะครับสองสูตรชนนะครับผมนะครับ นะครับมาดูครับ นะครับ ครับผมก็ ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับผม ศูนย์ หนึ่งนะครับ นะครับลบหนึ่งนะครับผม ก็เป็น ศูนย์ลบสองนะครับ แปดครับลบหนึ่ง เจ็ดลบ สี่เหลือสาม บวกสามเท่ากับหกนะครับ ตัวนี้ก็ยกมาเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่บวกสองนะครับ เป็นหกนะครับ นะครับผม ตัวชนนะครับผม ชนไปที่สามกับหกนะครับผม นะครับผม นะครับ นะครับผม ชนไปที่สามกับหก นะครับ นะครับ ทีนี้สามกับหกก็นะครับ เราตรงไหนมีสามเราก็เอาหมดเลยนะครับผม นะครับตรงไหนมีหกเราก็เอาหมดเช่นกันครับผม ตรงนี้ด้วยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับสามกับหกนะครับ สี่ ตรงนี้ด้วยนะครับผม ครบไหมครับผมช่วยดูหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือเก้าคู่นะครับผมเก้าคู่ ครับ ทีนี้มาดูตัวเด่นนะครับตัวเด่น นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวเลขเราจะเขียนตรงนี้นะครับ รูดนะครับผม นะครับรูดนะครับผม นะครับผม หนึ่ง สาม หกนะครับผม นะครับหนึ่งสามหก นะครับ เลขราชก็จะตั้ง หนึ่ง ตั้งสาม ตั้งหกนะครับ นะครับ รู้สึกว่านะครับผม หนึ่งนี้จะมานะครับ เอาเต็มก่อนนะครับเอาเต็มก่อน ครับ เอาตัวที่คัดเลยแล้วกันนะครับผมนะครับจะได้ดูน้อยลงนะครับเพราะว่าตัวเต็มมันอยู่ข้างบนแล้วนะครับ หนึ่งสาม นะครับผม นะครับหนึ่งสาม เอาตามที่เลขคลาดคัดลงมาดีกว่าครับหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหก นะครับผม สามครับ สามก็มีสามหนึ่งสามหกสามสี่ สามหนึ่ง สามหนึ่งมันกลับไปแล้วนะครับผม นะครับผม นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
นะครับ เอาตามนี้เลยครับผม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับ กลับให้เลยนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สามหก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามสี่
สัมปติจฉามิ
นะครับ
นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
หกก็เป็นหกหนึ่ง หกสามก็กลับให้เลยนะครับหกหนึ่งก็กลับให้เลยนะครับ
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
รู้สึกว่า
ปุญโญวิหาร
ทั้งหมดจะกลับไปแล้วนะครับยกเว้นสี่หนึ่งกับสามสี่นะครับผม
เมตาหุหาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสา
ยกเว้นสามสี่ ครับ นะครับผม หกสี่นะครับผมไม่ได้กลับให้นะครับ
วิราอิทิโย
นะครับ
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม
นะครับ
สัมปติจฉามิเทเท
ถามว่านะครับผมมาจากไหนเราไปเช็คตรงนี้ครับ
สา ปจิตฉามินาสังสิโม
นะครับผม
ธัมโม มหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
นี่ครับผม ที่ว่านะครับผม
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวัน
นะครับ สูตรหนึ่งนะครับ ของวัน
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
ของวันนี้นะครับผมวันที่
มิเตพา
วันที่ห้านะครับก็เข้าไปที่หนึ่งแปดนะครับ
อาอุนะโมพุท
วันนี้ก็ทำไปแล้วครับนี่ครับชนไปที่หนึ่งสามหกนะครับ
วิราทาโสวิราโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
นี่ครับผม นะครับชนไปที่หนึ่งสามหก
พุทธัสสะมานีมามะ
นะครับ ทีนี้ก็มีหนึ่งสี่ที่เด่นนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งหกที่เด่นนะครับก็คือตัวนี้
สะสวาโห สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาเรเร
นะครับ สามก็มีสามหกสามหนึ่งนะครับ
สัมปติจฉามิ นาสังสิโต
สามหกสามหนึ่งแล้วก็สามสี่นะครับ
เทวาสัพเพยักขาปรายันติ
นะครับ
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพลาภาภวันตุเม
มาดูสูตรสองครับ สูตรสองนะครับผม
มหาปุญโญมหาลา
วันนี้นะครับผมเข้าไปที่
ภวัน
รูดหนึ่งตัวเดียวครับสูตรสองนะครับ
มิเตพาหุปาติพุทธ
ไม่หลุดนะครับผมเพราะยังเข้ารูดอยู่นะครับผม
อาอุ นะโมพุทธายะ
ก็เดินทางมาค่อนข้างยาวนะครับผม
วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิงสา
นะครับสูตรนี้นะครับ รู้สึกจะเข้าล่างมากกว่าบนนะครับผมนะครับ
สีวิราทาสาวิราอิทิโย
นะครับ เข้าล่างมากกว่าบน
พุทธัสสะ
ในนี้ครับมีตัวไหนครับที่เด่นนะครับผม
พุทธัสสะสวาโห
ก็มีสี่ที่
สัมปติจฉามิ
พูดไปตะกี้นะครับผม
เพ็งเพ็งพาพาหาหาเรเร
สี่กับ นะครับผม สี่นะครับก็คือมีตรงนี้นะครับผมนะครับสี่นะครับ
สัมปติจฉามิ นาสังสิโต
นะครับ
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
มาดูสูตรสามครับ สูตรสามนะครับวันนี้นะครับคือวันที่ห้าเข้าไปที่หนึ่งแปดล่างครับตรงนี้
มหาเทวาสัพเพลาภา ภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุปาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
นี่ครับผม นะครับหนึ่งแปด นะครับผม
วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
ก็สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับผมก็ ทำให้ดูอยู่แล้วนะ ก็มาเด่นที่หกกับหนึ่งครับ กับสามนะครับ
พุทธัสสะมานีมามะ
นะครับก็ชนไปที่สามหก
สะสวาโห
สามหก สามหนึ่งสามสี่นะครับเหมือนแบบนี้เลยครับ
สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาเรเร
นี่ครับ นะครับหกหนึ่งหกสามหกสี่
ติจฉามิ
หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับผม
สังสิโต พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรา
มาดูสูตรสี่ครับ สูตรสี่นะครับวันนี้นะครับ
จะมหาเทวา
สูตรนี้ก็เดินดีครับผมแค่ห้าตัวเองนะครับผมครับผม
มหาปุญโญ
ก็เข้าไปที่นะครับผม
โภภวันตุเม
หนึ่งแปดตรงนี้นะครับ
มิเตพาหุปาติ
นะครับหลักฐานนะครับเลขลาดทำให้ดูอยู่แล้วนะครับเดิน
ทายะวิราทะโยวิราโคนายังวิรา
เดินมาอย่างไรนะครับผม แล้ว วันนี้นะครับวันที่
สา วิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
ที่จะไปออกผลวันที่เจ็ดนะครับผมก็เด่นที่หนึ่งกับ
พุทธัสสะมานีมามะ
นะครับเด่นที่หนึ่ง นะครับนี่ครับเด่นที่หนึ่งนะครับ
พุทธัสสะสวาโห
เด่นที่หนึ่งก็คือนี่ครับ
สัมปติจฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหาเรเรสัมปติจฉามิ
นี่นะครับ นี่ครับสูตรนี้ครับผม
นาสังสิโต
สูตรที่เจ็ดนะครับผมสูตรที่เจ็ดนะครับ
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ
วันนี้นะครับผมก็เข้าไป
พรหมาจะมหาเทวาสัพเพลาภาภวันตุเม
ที่ นะครับ ตัวรูดนะครับแปด นะครับ
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
แปดศูนย์นะครับ นะครับแปดกับศูนย์นะครับผมเลขแรก
มิเตพาหุปาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
เขียนผิดตรงนี้ครับแปดกับศูนย์นะครับเข้าตรงรูด แปดศูนย์นะครับ
วิราทะโยวิราโคนายังวิราหิงสา
นะครับ นะครับวันนี้ก็เด่นไปที่สามกับหกนะครับนี่ครับ
ทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
นี่ครับผม นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับผมที่เข้ามาที่บอกว่าทั้งปีนะครับมีคนถาม F เลขราชถามเลขราชมานะครับ นะครับสูตรนี้นะครับผมนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่แปดนะครับสูตรแปด นะครับ คือเลขราชเอามาแค่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับจริงมันทั้งปีนะครับผมนะครับ นะครับเมื่อปีหกเจ็ดนั้นหลุดไปแค่สิบเอ็ดครั้งนะครับผมนะครับทั้งปีนะครับเลขราชพูดทั้งปีนะครับผม นะครับ นะครับ นี่ครับผม เอาแค่เดือนนะครับเดือน ธันมกรานะครับมกรา เรามาดูที่มกรานะครับผม มกราเริ่มจากสามมกรานะครับก็มาหลุดครั้งเดียวตรงนี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมกรานะครับผมนี่ครับ นะครับแล้วก็ นะครับ วันนี้ก็เข้าไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับผมนะครับเข้าไปตรงนี้ นะครับผม นะครับเข้าตรงนี้ นี่นะครับผม เอฟ ซี วันนี้ก็ได้นะครับผมหนึ่งหกที่มาชนตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ที่มาชนตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งหกตรงนี้นะครับผมนี่ครับเอามานะครับมาชนตรงนี้ นะครับ นะครับผม เอฟ ซี นะครับ
สวาโหม สัมปติจฉามิเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือสัมปจิ
นะครับ
มาสังสิโม
เลขราชนะครับผม
มหาเทวาสพเพ
เน้นให้ตัวนี้นะครับ
พรหมาจมหาเท
นะครับแต่จริงๆมันมีแค่เก้าคู่เองนะครับเลขราชดึงมาให้นะครับชุดเต็มอยู่ข้างบนนะครับผม
ลาโภภวานตุเม
นะครับ
มิเตพาหุหาติพุทธมา
นะครับผม
นะโมพุทธายะวิราทะโยวิราโคนายังวิ
นะครับ
หิงสา วิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย
เก้าคู่นี้ก็ถือว่าน้อยแล้วครับบนล่างนะครับเนี่ยครับรูดบนล่าง เอาละครับผม เอฟ ซี ทีนี้มาฟังครับผมเลขราชสรุปนะครับ เลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม นะครับ รูดบนล่างนะครับวางไว้หนึ่ง สาม หกนะครับหนึ่ง สาม หกเน้นที่หกตัวเดียวนะครับผม นะครับ นะครับ หกตัวเดียวคือความเห็นส่วนตัวนะครับหกตัวเดียวความเห็นส่วนตัว แต่ก็ดึงมาให้ เอฟ ซี แล้วทั้งสาม สามตัวเด่นนะครับ หนึ่งนะครับสาม หกนะครับหนึ่ง สาม หกนะครับ นะครับก็ตามนี้นะครับ ถ้าถามจริงไม่กี่ตัวครับเพราะมันเป็นกลับให้แล้วนะครับสาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หก หนึ่งก็กลับให้แล้วนะครับผม สาม หก หก สามก็กลับให้แล้วนะครับผม เลขแค่หกคู่นะครับผมเลขแค่หกคู่ นะครับนำไปใช้งานง่ายแล้วนะครับผม นะครับสูตรใดต่างๆก็แสดงให้ดูแล้วนะครับก็ขอว่า ให้สูตรมันเดินต่อเนื่องนะครับอย่าได้หลุดเลยนะครับผม ส่วนตัวเด่นที่หนึ่งกับสามก็มาบรรจบกับสูตรนี้ด้วยครับผมนะครับ นะครับผมก็เอื้อกันครับว่าหกกับสามนี้เด่นจริงๆครับผมนะครับก็คือตรงนี้ นะครับ นะครับผม นะครับ
ยะอัตถชาหิ สหหิโต
ที่เน้นไปที่หกเพราะว่าสูตรนี้ครับผมนะครับสูตรนี้นะครับมันมีหนึ่ง
เย
หกด้วยนะครับผมไม่มีสามนะครับ
ญาณัง สติโตระวิ
เลขราชเลยเน้นไปที่หกนะครับเนื่องจากหกมันชนสูตรนี้นะครับ
ตังเทวะมานุสานัง อุปาคาหะนิมิตัง
นะครับผมเอฟ ซี
สหเหยาวเกหิ
นะครับ เอาละครับผม
อัฏฐชายะอัฏฐชาหิ
นะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวนะครับถ้าหลักหกนะครับผม
โย เทเวสัตตัง
ถ้าหลักหกส่วนตัวนะครับผม
สัพพะเทยานังสัพเพโลกาวิทู
นะครับ
สัทธาเทวะมนุสานัง
ส่วนตัวชอบไปที่นะครับผม
อุปาคาหะนิมิตังสาธุ
ชอบทั้งสามตัวเลยครับ <laughs> ชอบทั้งสามตัวเลยนะครับผมส่วนตัว นะครับ เลขนาคราชไม่ได้ระบุว่าบนหรือล่างนะครับผม เอาให้ไปเป็นแบบ ใช้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมนะครับ ขอให้มันเข้าตามที่เลขราชพูดนะครับก็ดีใจกับ เอฟ ซี แล้วนะครับผม นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เลขเลขนาคราชด้วยนะครับผม นะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับผมท้ายนี้ นะครับเลขราชขอนะครับผม อวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ